ชาแบคโฮครับวันนี้ผมพามาดูนะครับ รถโคมัสุ ดี สามเจ็ด อ่า ดี สามเอ็ด พี เอ็กซ์ นะครับรุ่นนี้นะครับเป็นรถศูนย์ไทยนะครับของคุณพ่อผมเองนะครับคันนี้ รถศูนย์ไทยโคมัสุแท้นะครับ นี่ครับ นี่ เดินเร็วแรงดีนะครับ ครับ คันนี้นะครับผมขายที่หนึ่งล้าน สามแสนบาทนะครับหนึ่งล้านสามแสนบาทนะครับ นะครับรถศูนย์ไทยแท้นะครับคันนี้ นี่ เดี๋ยวให้ยกเนี่ยใบมีดนะครับใบมีดยกตัวนะครับยกตัวโชว์ดูนะครับ อ่าครับใช้ได้ทุกระบบนะครับนี่ครับเต็มระบบนะเอียงได้นะครับเอียงใบมีดได้นะครับนี่ครับเอียงใบมีดได้ ครับใบมีดยังสวยนะครับใบยังอยู่นะครับ นี่เขี้ยวยังอยู่เลยนะครับนี่ ครับ อันนี้ครับเป็นรถแทรกเตอร์ครับขนาดน่าจะเกือบ สี่ถึงห้าตันได้นะครับคันนี้นะครับ รถศูนย์ไทยนะครับโคมัสุแท้นะครับรถศูนย์โคมัสุแท้นะครับ ครับเดินเร็วนะครับเต่ากระต่ายใช้ได้ปกตินะครับไม่ไอไม่ควันนะครับ ห้าพันเจ็ดร้อย ชั่วโมงนะครับคันนี้ ห้าพันเจ็ดร้อย ชั่วโมง ครับ ห้าพันเจ็ดร้อย ชั่วโมงแท้นะครับ หนึ่งล้านสามแสนบาทนะครับหนึ่งล้านสามแสนบาทนะครับ ราคานี้คุ้มมากนะครับมีแอร์นะครับมีแอร์นะครับเป็นรุ่นใหม่ของโคมัสุแล้วนะครับตัวนี้ครับ ดี สามเอ็ด พี เอ็กซ์ นะครับตัวนี้ รุ่นใหม่ของโคมัสุแล้วนะครับ หนึ่งล้านสามแสนบาทครับไม่ไอไม่ควันนะครับแรงดีครับใช้งานได้เต็มระบบใครซื้อตอนนี้นะครับผมแถมนะครับพ่นกันสนิมให้นะครับพ่นกันสนิมช่วงล่างให้หมดเลยนะครับพร้อมใบนะครับขอบคุณมากครับร้านราชาแบคโฮครับนะครับยกตัวแรงดีนะครับ นี่ห้าพันเจ็ดร้อยชั่วโมงครับ นี่ครับลดไปสี่ถึงห้าล้านได้ครับ ครับใครสนใจมาดูได้ครับ ครับขอบคุณมากครับนี่ครับหมุนตัวโชว์โชว์หน่อยนะครับเมื่อกี้ไม่ได้โชว์นะครับนี่ครับหมุนตัวแรงดีนะครับ นี่ นี่ครับหมุนตัวแรงดีนะ โอเค เกรดให้เรียบหน่อยนะเกรดให้เรียบหน่อยนะ นี่ ใช้งานได้นะครับใครใช้ หาทำถนนนะครับปรับคลองปรับ ปรับบ่อนะครับปรับที่นะครับนี่ครับใบมีดเนี่ยมันเฉียงเงี้ยได้นะครับนะครับ เนี่ยพอมันเป็นรุ่นใหม่มันเฉียงเงี้ยได้มันทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนะครับไม่ต้องตั้งลำใหม่นะครับเนี่ยครับ สามารถเกรดได้เลยนะครับนะครับ ลองดูนะครับใครกำลังหาครับหนึ่งล้านสามแสนนะครับออกห้างนี่มีหกถึงเจ็ดล้านนะครับคันนี้ครับ นี่ อะไรก็หาที่โคมัสุได้เลยนะครับตัวนี้นะครับ ตัวเดินดีนะครับนะครับ sprocket ยังแหลมนะครับนี่ครับตัวเดินใหญ่ ห้าพันเจ็ดร้อย ชั่วโมงเองนะครับตัวนี้ เก่าเก็บครับแทบไม่ได้ใช้เลย โอเคขอบคุณมากครับหนึ่งแสนนะครับ หนึ่งล้านสามแสนนะครับใครสนใจโทรมาได้ครับเบอร์ใน description นะครับหรือคอมเมนต์ดูได้นะครับ เดินดีครับ